ตอนนี้นะคะทุกคนจุ๋มอยู่ที่อุทยานนาควัตรค่ะ ซึ่งปกติเขาก็ไหว้กันด้านหน้าใช่ปะเผอิญจุ๋มปวดฉี่จุ๋มก็เลยเดินลงมาก่อน แล้วก็พอมาถึงเสร็จค่ะ ก็จะเจอองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ ความแปลกแตกต่างของที่นี่ก็จะมี แต่เขาบอกว่าไฮไลท์ของมาที่เนี่ยให้ไปไหว้พระมหาจักรพรรดิก่อนไป เจ้าของที่เขายังไม่มาเราไปกันก่อน
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी। माथे सिंदूर सोहे मूस की सवारी। माथे सिंदूर सोहे मूस की सवारी। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी।
แม่ย่าศรีปทุมมา ขอเรื่องโชคลาภเลยค่ะ ขอเรื่องโชคลาภเลยค่ะ มาค่ะด้านหน้าเลย สบายตรงที่เรามีทีมงานมา เราก็สามารถเดิน survey ได้ ที่นี่คืออุทยานนาควัตรค่ะทุกคน ของอาจารย์เติ้ล จะบอกเลยว่าเด็ดเด็ดเด็ดใครอยู่อุบลต้องมา พี่ฟุกองค์นี้คือองค์อะไรอะคะแต่สวยเนาะ
องค์เดียวกับข้างหน้าไง
องค์ปู่มุจลินเหมือนกัน แต่องค์เนี้ยจะต่างจากองค์นู้น พี่ก้อน ก็รอดปู่ได้ แต่องค์นี้ต่างจากองค์นู้นรอด ลูก รอดลูก ลูก คืออะไรรู้ไหมก้อนต้องเดินไปข้างในนี่เลย
โอเค
คานหยอกเล่น เขาเดินอ้อมแค่นี้
แล้วลูกก็ทำจริงด้วยรักแม่
<laughs> ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะแนะนำให้มาขอพรที่นี่จะเป็นอุทยานนาควัตรค่ะ ใครที่อยากได้เรื่องของโชคลาภ ห้ามพลาด เพราะว่าเป็นสายพญานาค พญานาคท่านให้การเงินให้โชคลาภอยู่แล้ว ฉะนั้นเราห้ามพลาดมาที่นี่ เป๊ะปังเวอร์บอกเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำใช่ไหม สวยอ่ะ อุทยานนาควัตรค่ะ แล้วก็ ด้านนี้จะมีตั้งแต่หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อชา หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อคูณหลวงพ่อ เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ลงไปปู่จันทร์ขอทรัพย์ขอโชคขอเปิดประตูเงินขอเอาเงินซื้อประตูทรัพย์ขอเงินซื้อประตูโชค บาทหนึ่ง5 บาท อันนี้ก่อน ห้ามเคลี้ยงนะ ให้มือโปรยลงไปเบาๆก็พอ บางคนไม่รู้ว่าจะเหมือนเราเข้ามาอยู่ในเมืองวรรณคดีมีปู่พญานาคให้เราได้สักการะขอพร
อ๋อลืมบอกว่าถ่ายวิดีโอครับไม่ต้องแข็งก็ได้
โอ้ย